ครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับจะมา ศึกษาในเรื่องของ position นะครับ หรือ body นะครับของตัวยอดนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการเรียนรู้นะฮะในขั้นต้นเกี่ยวกับการต่อตัวขั้นพื้นฐานติดอกสุดมือมาแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผู้หญิงนะฮะหรือตัว flyer นะครับผมที่เป็นตัวต้นแบบนะฮะเขามีการยืนกันอย่างไรนะครับผมนะฮะในส่วนแรกนะครับที่เราต้องรู้นะฮะเรื่องแรกนะครับคือการยกไหล่นะครับผมเป็นการเกร็งนะครับขึ้นมานะครับลองปล่อยไหล่ครับปล่อยลงปล่อยสบายๆนะฮะนี่คือไม่เกร็งนะครับพอยกขึ้นมาเกร็งครับเกร็งไหล่นะครับนี่คือจุดแรกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปเนี่ยน้องๆทุกคนก็ต้องเกร็งในส่วนของหัวไหล่ด้วยครับที่สองนะครับคือการเกร็งสะโพกนะครับหรือการใช้การขมิบก้นขึ้นมา แล้วก็เทสะโพกนะฮะเล็กน้อยออกมาด้านหน้านะครับผมโดยปกติเรายืนแบบสบายๆก่อนปึ๊บนะฮะนี่คือยืนตัวตรงสบายๆนะครับผมเกร็งครับขึ้นไปอึ๊บ ยกนะฮะจะเห็นว่าสะโพกเนี่ยจะมีการเอ็นไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับผม นะแต่น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่บนเท้าอยู่ดีนะครับผมส่วนที่3นะครับคือหัวเข่านะครับผมเวลาขึ้นไปเนี่ยก็ต้องล็อกเข่าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นจะช่วยในการเกร็งนะครับผมซึ่งเข่าอันนี้นะฮะถ้างอเข่าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้พีระมิดหรือการต่อตัวสตันนะครับตกเร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่คือส่วนสำคัญครับ3สิ่งนี้นะฮะและส่วนที่4ต่อมาครับคือการมองไปข้างหน้านะครับผมการมองตรงไปนะฮะในขณะอยู่ข้างบนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมองก้มต่ำนะฮะ balance เนี่ยจะเสียไปนะฮะแล้วก็จะทำให้ตกทางด้านหน้าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะใน4อย่างนี้นะครับก็คือมองไปข้างหน้านะครับผมยกหัวไหล่ขึ้นนะครับผมแล้วก็นะฮะเกร็งสะโพกแล้วก็เกร็งหัวเข่านะฮะก็จะทำให้การยืนเนี่ยนะฮะถูกต้องนะครับผมแล้วก็ง่ายต่อการฝึกด้วยนะครับผม